เฮ้ย กินหยังก็บ่ได้กินหยังก็บ่ได้อื้อกินแม่มันดอก กินแต่น้ำนี่ล่ะ โอ้ย ไปเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆกินน้ำอัดลมเย็นๆเบิ่งกันนะ
แน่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 แม่ใหญ่ สิเฮ็ดหยังล่ะนี่
อิหยัง โอ้ย มาแต่เฮ็ดเวียกมันเมื่อยสิกินน้ำเย็นๆนี่ มันคือสิมีแฮง
มันน้ำอัดลมผู้เฒ่าเขามาเสกิน มันเป็นกฎบ่เห็นบ่ในโทรทัศน์นั่นเอ้ยใส่ขาดเป็นตาย้าน
อู้ กูละอยากเว้ย กูหักย่าน กูย่านกูตายเว้ย เอ้าอีนางสั่น กูบ่กินดอก
เอออุ้ยหูจักย้านแน่
กูก็ย่านกูตายคือกันล่ะเว้ย
อุ้ย ไปไปไปข้อยสิไปถิ่มให้ดอก สัวกินก็ได้ได้กินน้ำฟรี
โอ้ย กินน้ำอัดลมบ่ได้ก็กินบักลำไยนี่ล่ะเว้ย กินบักลำไยนี่แฮงแซ่บหวานคือกันนั่นล่ะ
ห่วย ห่วยแม่ใหญ่
หึ
เฮ็ดหยังล่ะนี่
นี่ว่าสิกินบักลำไยนี่ มาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อยๆว่าสิกินหวานๆจักคำนี่นะ
อุ้ยเจ้าคือกล้ากินเจ้าบ่กล้าเจ้าบ่ย้านเป็นเบาหวานบ่บักลำไยนี่มันหวานคือหยังนี่ตัว
ห่วย
มันสิเป็นเบาหวานได้หมอเขาบ่ให้กินได้ผู้เฒ่านั่น
หวานน่ะ แม่นสมบ่
เออเบาหวานขึ้นแล้วเอ้ย
โอ้ย
บ่จักอีหยังเป็นอีหยังได
กูละอยากเว้ยเว้าหยังก็เป็นตาย้านว่าซั่นอึกูบ่หารกินดอกซั่นนะ เอ้าคะซั่นมึงเอาไปซะอะกูบ่เอาดอก เอาไว้ใกล้กูกูย้านกูอดกินบ่ได้
เออ
เอาไปซะบ่กินดอก
โอ้ย เออข่อยอันสิตนเจ้าได้นี่แม่ใหญ่ข่อยเลยสิเอาหนีให้เด้อ
เออ เอาไปโลด
เออ กินบักลำไยอีกแล้ว
โอ๊ย กินแนวหวานๆก็บ่ได้เว้ย กูก็สิกินแม่มันส้มนี่แล้ว นี่มีบักตองอยู่กูจะเอาบักตองไปตำส้มกินก่อน อยากเว้ย
เอาแม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่
เอ้อ
อีหยังล่ะนี่
นี่ บักตองสิเอาไปตำส้มกิน
ฉันบ่ต้องไปตามสม
เออ
อุ้ยแม่ใหญ่เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่อันโทรทัศน์นั่นมื้อนั่น กินตำบักตองอันโอ้ยขี้แตกเป๊ะเป๊ะอุ้ยเลยเข้าโรงพยาบาลพุ่นเฮ้ย เป็นผู้เฒ่ามันกินบ่ได้กินยาก
สร้างว่า
เอาอีหลีข่อยเบิ่งโทรทัศน์บางค่ำนี่
เฮ้ย กินหยังก็บ่ได้ กินหยังก็บ่ได้อื้อกินแม่มันดอก กินแต่น้ำนี่ล่ะ
ลาบปากกูอีกแล้วบักตองมีแต่หน่วยใหญ่ๆเป็นตาแซ่บว่าซั่น โอ้ยเอาไปตำกินส้มกันนะ แม่ใหญ่เอ้ยแม่ใหญ่